เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมไม่เสียเวลานี่คือ Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G สวัสดีเพื่อนชาว stepgeek นะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ stepgeek นั่นเองวันนี้อยู่กับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G ซึ่งเป็นรุ่นใหม่เลยที่เพิ่งเปิดตัวไปนั่นเองและเขาแบ่งออกเป็น2ซีรีส์ค่ะซีรีส์แรกเนี่ยเขาเรียกว่า Note 20 ธรรมดาค่ะซึ่งจอจะมีขนาดเล็กกว่าและก็จอข้างๆเนี่ยจะไม่โค้งนะคะตัวนี้เนี่ยคือ 20 Ultra ซึ่งตัวจอเนี่ยจะยังโค้งอยู่แต่ว่าได้แบบ 120 Hz ทำให้ปากกาเขามีสเปคที่ดีกว่าตัวปกติด้วยนั่นเองนะคะโอเคสำหรับตัวนี้นะคะ Note 20 Ultra 5G เนี่ยมันเป็นโทรศัพท์ที่มีคอนเซปต์ว่า work and play นะคะ work ก็คือทำงาน play ก็คือเล่นก่อนหน้านี้เนี่ยนดุดมองว่าทุกคนทำโทรศัพท์ออกมาปุ๊บแรงฉันแรงกว่าเธอเธอแรงกว่าฉันเราแรงด้วยกันด้วยกันด้วยกันนดุดว่ามันเป็นอะไรที่มันถึงทางตันมาสักพักหนึ่งแล้วสังเกตว่ารุ่นใหม่ๆออกมาเนี่ยหลายๆค่ายเนี่ยทุกคนไม่ได้รู้สึกว่ามันหวือหวาเลยแรงเหรอจะมีคำพูดออกมาคล้ายๆด้วยว่าก็แรงอะแล้วไงต่อแล้วบางคนก็บอกว่าถ่ายรูปสวยมากเลยพี่ว่าถ่ายรูปสวยแล้วมันยังไงต่อคือทุกวันนี้มันก็สวยอยู่แล้วอะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่นดุดมองว่าถ้ายังแข่งกันเรื่องสเปคกับกล้องอยู่นะทุกวันนี้สมมุติถ้ายัง Note 20 ออกมาไม่มีอะไรใหม่เลยนะมาบอกฉันแรงกว่าเธอฉันกล้องสวยกว่าเดิมนดุดว่ามันไปต่อไม่ได้นดุดคำว่า innovation หรือว่าการใช้นวัตกรรมแล้วก็การใช้ seamless connectivity ที่เขาชูเนี่ยหรือว่าการเชื่อมต่อแบบไร้รอยต่อเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากในวงการสมาร์ทโฟนของเราเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเนี่ยทำอะไรได้บ้างเนาะวันนี้จะยังไม่ได้เป็นรีวิวนะคะดังนั้นจะมีคนมาคอมเมนต์บอกนดุดว่าไม่เห็นพูดข้อเสียเลยครับพี่อันนี้เนี่ยมันจะเขินๆหน่อยนะมันเป็นพรีวิวเท่านั้นเองก็มาจับเครื่องด้วยกันเริ่มต้นจากตัวการออกแบบก่อนก็แล้วกันนะคะสำหรับ Note 20 Ultra 5G ตัวนี้เนี่ยนะคะการออกแบบของเรารอบนี้เนี่ยต้องยอมรับนะคะว่าสุดท้ายแล้วกล้องหลังของเขาเนี่ยมันก็อาจจะยังปูดอยู่และนั่นเป็นเพราะว่าเซนเซอร์เขาใหญ่มากค่ะมันเลยปูดขึ้นมาแล้วตัวเครื่องเนี่ยมันบางลงค่ะทำให้เราเห็นว่ามันปูดลอยขึ้นมามากกว่าเดิมแต่ก็ดีขึ้นนะได้มองว่า มันบางลงไงคะมันก็เลยรู้สึกว่าโอเคอ่ะมันจะปูดขึ้นมานิดหน่อยก็ไม่น่าเป็นปัญหาอะไรส่วนตัวขอบจอนั้นบางขนาดไหนต้องดูที่สีขาวนะคะจะได้เห็นชัดๆนี่คือจอสีขาวนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยขอบเอาจริงแทบจะดูไม่เห็นขอบเลยด้วยซ้ำด้านบนด้านล่างเนี่ยแคบมากเล็กมากเลยเนาะขอบบนล่างสมใจและแบบว่าสมมาตรกันในขนาดเท่ากันด้านขวามือนะคะตรงนี้จะมีปุ่ม power นะคะแล้วก็ปุ่ม volume rocker นั่นเองก็คือปุ่มของเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะด้านบนนะคะมีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมแบบนาโนซิมนะคะ2อันแล้วก็เป็นถาดซิมแบบ hybrid slot นั่นเองนะคะก็คือใส่ซิมได้2อันหรือถ้าไม่อยากใส่เนี่ยเราก็ใส่ memory card แทนได้นะคะแล้วก็ในตัวเครื่องเนี่ยยังมีตัวของ eSIM ด้วยนะเอาไว้ใช้งานกันนะคะอ่ะมาดูกันว่าในกล่องเขามีอะไรบ้างนะคะ Super Fast Charging นั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยให้มาที่ 25 วัตต์ แต่ว่าทาง Samsung นั้นเคลมว่าสามารถชาร์จได้ครึ่งหนึ่งในระยะเวลา 30 นาทีนะคะ แล้วก็มีสิ่งนี้ค่ะ เป็นหูฟังนะคะของ AKG นั่นเอง ซึ่งทาง Samsung นั้นก็ได้เข้า Take over กิจการไปนะ แล้วก็เป็นแบบ in ear จริงๆน่าดูชอบหูฟังของ Samsung นะ เสียงค่อนข้างใช้ได้เลยและอันนี้เนี่ยเขาก็ให้มาเป็นสาย C to C ค่ะ ซึ่ง C to C เนี่ยจะส่งข้อมูลได้เร็วกว่า C to A นะคะดังนั้นหัวชาร์จของเราตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ Type C ด้วยเช่นกันเนาะ ก็ตอนนี้มันต้องพัฒนาแล้วค่ะ ปีที่แล้วเนี่ยนะดูก็บ่นๆไปว่า เอ้ยมันยังเป็นแบบคนอาจจะไม่ชินมากกับช่อง Type C เท่าไหร่ แต่ปัจจุบันมันต้องพัฒนาขึ้นแล้วนะคะ เราไม่มีข้ออ้างแล้ว เทคโนโลยีก้าวไปเราก็ต้องก้าวตามนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ การออกแบบดีไซน์ต่างๆเนี่ยทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็ตัวจอของเขาเนี่ย touch screen นะคะนะดูไป search มาให้แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ 240 นะคะ Hertz Touch นะคะ Touch ส่วนจอนั้นมี refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยทาง Samsung เนี่ยเขาบอกว่าตัวจอของเขาเนี่ยสามารถที่จะมีโปรแกรมนะคะในการปรับแต่งในตัวของ refresh rate นั้น ให้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามความเหมาะสมค่ะ อย่างเช่น ในโหมดนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ 120 Hz เขาก็จะปรับกลับมาที่ 60 ให้ หรือถ้าอันไหนที่มันดูแล้วควรจะปรับไปถึง 120 Hz ได้เนี่ยเขาก็จะปรับให้ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าประโยชน์ของ 120 Hz สำหรับนดุดเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้แบบหวือหวามาก นอกจากปัดไปปัดมาแล้วลื่น เพราะว่าแอปพลิเคชันต่างๆ หรือว่าเกมมันยังไปไม่ถึง 120 เฟรมกันเท่าไหร่เลย ส่วนใหญ่เยอะอยู่ที่ 60 เฟรม แต่ถ้าไม่ใส่ 120 Hz มามันก็ ไม่สามารถที่จะทำปากกานะคะ เขาบอกว่าปากกาของเขาเนี่ยหรือ S Pen รุ่นนี้เนี่ยด้านล่างก็ยังมี S Pen เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของการควบคุมอัตโนมัติต่างๆเนี่ยก็ยังมีเหมือนเดิมนะ อันนี้เราแค่ลองเล่นนะคะ ไม่ใช่รีวิวนะจ๊ะ เขาบอกว่าการควบคุมโดยไม่แตะต่างๆ ก็ยังใช้ได้อยู่จากตรงนี้นะ เขาบอกว่าการที่จอเป็น 120 Hz เนี่ยสามารถทำให้ S Pen ของเขาเนี่ยมีค่า latency เนี่ยอยู่ที่ 9 millisecond เท่านั้น ประมาณว่าค่า delay น้อยที่สุดนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมัน delay น้อยเท่ากับ Apple Pencil เลยทำให้ตอนนี้ใครที่บอกว่าวาดรูปบน Apple Pencil แล้วรู้สึกว่ามันแบบว่าไม่ delay ตัวนี้ก็จะไม่ delay เช่นกันนะคะ แต่ว่าจะอยู่เฉพาะบนรุ่น Ultra ที่จอเป็น 120 Hz เท่านั้น ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นจอ 60 Hz เนี่ย มันจะยังเป็น 26 millisecond อยู่นะคะ ตรงนี้โอเคไหมอ่ะ การควบคุมโดยไม่แตะ สิ่งหนึ่งที่หนุดมองว่าเขาเหนือกว่า ถ้าเกิดให้เปรียบเทียบระหว่าง S Pen กับ Apple Pencil ทุกคนจะพูดถึงตรงนี้เป็นประจำแล้วดูจะบอกเสมอว่าฟีเจอร์ของ Samsung เนี่ยมันเยอะกว่ามากเลยไอ้ปากกาจิ๋วๆของเขาเนี่ยฟีเจอร์เขาเยอะมาก แล้วตอนนี้เนี่ยพอมันทำค่า latency ลงมาได้เท่ากันกับ Apple Pencil เนี่ยมันน่าสนใจมาก แล้วก็ตัว Samsung Tab S7 ที่จะขายในไทยเนี่ยก็เป็นจอ 120 Hz นะคะ ดังนั้น S Pen ของเขาในตัวแท็บตัวนั้นเนี่ยก็จะลื่นไหลเท่ากับตัวของตัวนี้เลย 9 millisecond ดังนั้นใครที่เป็นแฟนการเขียนปากกาอาจจะต้องหันมามองตัวนี้มากขึ้นนะ ควบคุมโดยไม่แตะอ่ะลองดูครับว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวจะลองใช้ดูก่อนนะคะ ลองใช้ในการดำเนินขึ้นนี่นะคะ คือกดแล้วก็ดันขึ้นนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนกับ back นั่นเองนะคะ ลองใช้ด้านการดำเนินการเขย่า เขย่าแล้วจะเป็นยังไง ตืดตืดตืด เยี่ยม อ๋ออันนี้เขาให้ลองฝึกใช้เฉยนะคะ เข้ามาที่หมวดของการควบคุมโดยไม่แตะเนี่ย เราจะเห็นว่าปากกาของเขาเนี่ยสามารถที่จะกดไม่ใช่กดหรอกค่ะเหมือนเป็น Air Command นะคะ ก็คือกดปุ่มนี้ปุ๊บ แล้วเราก็เลื่อนเอานะคะ อันนี้ย้อนกลับ อันนี้หน้าหลัก อันนี้ล่าสุด อันนี้เลือกอัจฉริยะ แล้วก็อันนี้เขียนบนหน้าจอ ซึ่งเราสามารถสั่งงานได้ทั้งหมดนะคะ จากแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วก็เขาจึงสอนเราได้อีกว่า สมมุติเราเข้ากล้องถ่ายรูปไปปุ๊บ เรากด Air Command อะไรได้บ้างนะคะ กดปุ๊บดันขึ้นเป็นสลับกล้อง ดันลงสลับกล้องตึ๊บโหมดถัดไป โหมดก่อนหน้าทำให้ดูนะคะ สมมตินี่คือกล้อง นี่คือกล้อง สมมุติเราอยากจะเลื่อนนะคะ เราก็ง่ายมาก เราก็เลื่อนเลยตอนนี้ติดนี่อยู่ใช่ไหมอันนี้มาเข้ามาแล้วมันก็สอนแล้วว่าเราจะใช้ใช่ไหมมันสอนเราอ่ะเลื่อนหน่อย นี่นะคะ เลื่อนนะคะ เลื่อนเห็นไหมนั่นมือนั่นดูไม่ได้แตะเลยนะ อันนี้เนี่ยเราใช้ S Pen เนี่ยในการสั่งได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าจะให้พูดถึง Apple Pencil ตอนนี้เนี่ย เมื่อก่อนเขาจะเก่งในเรื่องของค่า latency เป็นตัวที่ชูโรงมาก แต่ว่าตอนนี้ S Pen ทำได้เท่ากันแล้ว และที่สำคัญตัวนี้ฟีเจอร์เยอะกว่า Apple Pencil มาตั้งนานแล้วนะคะ ดังนั้นเราจะบอกเลยว่ามันน่าสนใจมาก น่าจะแย่งตลาดของตัวกลุ่มคนที่อยากใช้พวกปากกาไปได้ไม่น้อยเลย เพราะว่าก็ต้องบอกว่าคือต้องบอกว่าตัวสเปคเองก็เทียบเท่าแล้วนะคะ เทียบเท่าแล้วนี่ดันขึ้นมา ฮัลโหล อ่ะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันตรงนั้นหน้าเนาะเนี่ยสเปคมันก็ดูเทียบเท่าแล้ว ดังนั้นเราก็เลยมองว่าความน่าสนใจมันก็เลยดูเยอะขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด คราวนี้มาพูดถึงเรื่อง work มั่งนะคะผู้ชม เรื่อง work คืออะไร เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะมีตัวของการใช้ links to Windows นะคะตัวนี้ การ Links to Windows เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์หลักของรอบนี้เลยก็ว่าได้ เพราะว่าเขาจะทำงานร่วมกันกับ Microsoft ก็คือสามารถที่เราเนี่ย ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้าตัวของ Cloud ของ Microsoft ได้เลย แล้วก็สามารถดูได้เลย อันนี้เราเคยเห็นมาแล้วเนาะเราสามารถลิงก์โทรศัพท์ได้ แต่เดี๋ยว เจาะลึกรีวิวเนี่ยอีกทีนึงเนาะ อันนี้เป็นแค่พรีวิวเท่านั้นเอง นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวที่พิเศษกว่านั้นก็คือตัวของ Samsung Note อันนี้คือ Samsung Note ตัวใหม่ เรามาดูว่าเขามีอะไรพิเศษบ้าง อย่างแรกเขาบอกว่าเขียนบันทึกที่มีหน้าแยกหลาย ๆ หน้าที่คุณและจัดเรียงระเบียบได้นะคะ ก็คือเป็นการบันทึกแบบหลาย ๆ หน้านั่นเองเนาะ นี่แยกไว้ว่าเป็นหน้า 1 แยกไว้ว่าเป็นหน้า 2 แยกไว้ว่าเป็นหน้า 3 เขาจะแยกให้เราเนี่ยเรียบร้อยเลย อย่างที่2นะคะ เขียนไว้บนข้อความนะคะ ก็คือการวงกลมไอเดียต่างๆที่สำคัญขีดเส้นใต้ข้อความหลักๆ และวาดบนบันทึกของคุณได้แล้ว นะคะเดี๋ยวลองดูซิว่าเลื่อนได้ไหมแล้วดูขี้เกียจกด แอปนี้ไม่รองรับ <laughs> โอเค อ่ะนำเข้า PDF ค่ะ อันนี้เป็นไฮไลท์ใหม่เหมือนกัน เขาบอกว่าเราสามารถเพิ่ม PDF ไปยังบันทึกและเขียนและวาดลงไปโดยตรงได้ ก็คือเปิดไฟล์ PDF ขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็วาดเสร็จปุ๊บก็บันทึกกลับไปแล้วส่งกลับไปเป็น PDF ได้นะคะ อันนี้เหมาะกับคนทำงานเอกสารมากๆวันนี้ดูไม่ได้มาแบบโอ๊ยฉันเล่นเกมลื่นอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แนวนั้นนะคะนั่นดูบอกเลยว่าเขาช่วยชีวิตเราได้บ้างมาดูกันเนี่ยนำเข้า PDF มาแล้วก็ไฮไลท์ mark ไปเลยว่าเอ้ยคุณไปแก้ตรงนี้มาซิเจ๋งไหมแล้วก็การบันทึกในขณะที่เราเขียนค่ะ ก็คือในขณะที่เราบันทึกเสียงไปเนี่ยเราก็สามารถเขียนไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็ว่ามีเนื้อหาอย่างไรหลังจากนั้นนะคะ พอเห็นไหมคะว่าพอเสียงมันวิ่งมาเนี่ย มันจะเห็นว่า เอ้ย ตรงนี้เรา mark ตรงนี้ไว้นะ จากตรงนี้คุณดูตรงนี้นะ จากตรงนี้คุณดูตรงนี้นะ อันนี้เหมาะกับคนที่เรียนหนังสือ หรือว่าเลคเชอร์สุดๆ ไปเลย ใครอยากได้จอใหญ่ๆ คุณไปซื้อแท็บ S7 แต่ถ้าใครบอกว่าอยากได้จอเล็กๆ นั่นเขาบอกว่าเป็น mini PC in your pocket เลย ก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานแบบว่าดีมากๆ จริงๆ ในตัวของ S Note ตัวใหม่ที่เขาอยากจะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองใช้ของเขาเนี่ยมากขึ้นนะคะ ค่าปากกาติดขนาดไหน เอาเป็นว่าหนึบเลยดีกว่านะคะหนึบเลยอะ่ะ แล้วก็มีเสียงเวลาเขียนด้วย ได้ยินใช่ไหมเอ่ยนะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าความ delay แทบจะไม่มีเลย นั้นแปลว่าอะไร แปลว่าใครที่ชอบแนววาดรูปนะ ปกติมันก็วาดดีอยู่แล้วเนี่ย รอบนี้เนี่ยน่าจะทำออกมาได้ดีมาก แล้วปากกาเนี่ยรองรับได้หลายระดับ หลายน้ำหนักด้วยนะคะเนี่ยครับปากกาเขาก็รองรับน้ำหนักได้เยอะด้วย เนี่ยเราจะเห็นว่ามันดีมากๆในการใช้งานต่างๆนะคะนี่ เนี่ยแล้วเราเขียนก็จะมีเสียงดินสอด้วย อยากให้ดูว่าดูมันตามปากกา คุณดูตามปากกา คุณดูมันตาม นะคะ ถ้าอยากได้ลื่นอย่างนี้ต้อง Note 20 Ultra เท่านั้นนะคะ Note 20 ธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ Note 20 ธรรมดามันจะยังโอ้ยนั่นดูขนลุกนะ Note 20 ธรรมดาเนี่ยมันจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ เพราะว่าตัวสเปคหน้าจอเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะไม่ถึงนั่นเองนะ โอเค เราลบไปก่อน มาดูกันต่อว่า S Note ทำอะไรได้บ้าง หลายคนไม่ทราบนะคะว่าฟีเจอร์นี้มันมีอยู่ใน Samsung Note ด้วย แล้วก็จะบอกคุณผู้ชมว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ขาย Galaxy Note ได้ดีที่สุดในภูมิภาคของเราหลายคนไม่ทราบใช่ไหมเอ่ย แล้วเขาก็มีเก็บสถิติว่า Galaxy Note เนี่ย คนไทยเรานี่แหละที่หยิบขึ้นมาจดโน้ตเยอะที่สุดในภูมิภาคแถวนี้คุณผู้ชม โอ้โห ข้อมูลนี้insight ไหม ดังนั้นอันนี้มาจากทางทีมงานซัมซุงบอกและดูเองเลยนะ ก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆ ปุ่มนี้ก็คือการล็อกค่ะ กดปุ๊บเนี่ยก็เหมือนเราอ่านกันไปนะ ก็คือจะไม่มีการขีดเขียนบนนี้ ก็เป็นการล็อกไว้ทำให้สมมติว่าเราอยากจะเลื่อนไปข้างล่างไม่ต้องแบบปืดโอ๊ยตกใจอะไรเงี้ยเรากดล็อกก่อนแล้วเราก็เลื่อนเอาแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เจ๋งเหมือนกันเนาะแล้วก็ตัวอื่นๆก็ยังมีอยู่นะคะ สีอักษรเขามีโหมดหนึ่งค่ะเดี๋ยวนดุดจะให้คุณผู้ชมได้ดูที่ตอนนี้นดุดเขียนคำว่า hello เข้าไปใช่ไหมคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะกดเขาแปลงเป็นข้อความนะฮะแปลงค่าปุ๊บอันนี้เนี่ยก็สามารถแปลงคำว่า hello เนี่ยออกมาเป็นข้อความได้ คราวนี้ความเจ๋งของเขาอย่างอื่นคืออะไรมาดูกันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยกดปุ๊บนะคะทำตามนู้นเลยมีคำว่าจัดให้ตรง Oh my god เหมาะกับคนที่เขียนแล้วเอียงนะ เขียนแล้วเอียง แล้วก็จัดให้ตรงเรียบร้อยเขาก็จะจัดให้ตรงได้นะคะ อันนี้คือเมื่อกี้มันตั้งใจเอียงไปหน่อย อันนี้ก็คือดีขึ้น หรือว่าเราอยากจะแปลงเขาเป็นอักษรก็กดปุ่มนี้นะคะ แล้วก็แปลงเป็นข้อความตึ๊บเรียบร้อยแล้วนั่นเอง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทางด้านของ Samsung นั้นให้มา นอกจากนั้นนะคะ ในเรื่องของ Cloud เนี่ยปัจจุบันมันสำคัญมากๆ ตัว S Note ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะล็อกอินนะคะในตัวของ Samsung Account หลังจากนั้นเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกันได้ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเราล็อกอิน Samsung Account ตัวนี้เอาไว้นะคะ sync กับตัว Samsung Cloud ไว้นะ สมมุติเรา sync เข้ากับ Samsung Cloud พอเราเพิ่มตัว Samsung Account ตรงนี้เข้าไปใช่ไหมเอ่ย เราสร้างสมมติเราสร้างอีเมลกลางขึ้นมา test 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 at gmail.com รหัสผ่าน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อย่างงี้อ่ะแล้วก็ส่งรหัสนี้ไปให้เพื่อนๆในบริษัทของคุณ หลังจากนั้นเมื่อเพื่อนบริษัทคุณก็ sign in เข้ามาปุ๊บเนี่ยทุกอย่างที่คุณจดโน้ตจากตรงนี้เนี่ยมันจะเหมือนเป็น real time ก็คือคุณเขียนอะไรบนนี้เพื่อนของคุณที่ล็อกอินด้วยตัวเดียวกันก็จะเห็นแบบนั้นด้วยพร้อมกันเลยนะเจ๋งไหมล่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีการทำตัวช่วยในการทำงานของเราเยอะเลย อย่างเช่นตัวนี้เป็น template หน้านะคะก็จะมีตัวเขาเรียกว่าเหมือนกับลายเส้นต่างๆ เห็นไหมมากมายเลยนะคะ แล้วก็มันจะให้ feel เหมือนสมุดโน้ตเห็นไหมเอ่ย นอกจากนั้นนะคะก็ยังปรับสีพื้นหลังได้อีกนี่เราก็ปรับสีพื้นหลังให้เหมาะกับเราไปเนาะอยากได้สีดำไหมก็ทำได้นะสีดำก็ได้อ่ะปึ๊บใช่ไหมคะทำปึ๊บด้านล่างเนี่ยอยากจะใช้เป็นเขียนก็กดปุ่มนี้ อยากจะใช้เป็นพิมพ์ก็กดปุ่มนี้นะคะ ก็สลับเอาเนี่ยจากตรงนี้เลย เป็นไงเจ๋งไหมอันนี้คือนำเข้า PDF นะคะก็คือเอา PDF เข้ามาเหมือนที่เราได้พูดให้คุณผู้ชมได้ฟังไปเมื่อกี้นี้นั่นเอง นอกจากนั้นนะคะ S Note รอบนี้เนี่ยยังสามารถจัดการโฟลเดอร์ได้นะคะ ก็คือเอา S Note ของเราเนี่ยแบ่งออกเป็นโฟลเดอร์เลย เช่น งาน แผนร่างอะไรเงี้ยเงินอนาคตอะไรก็ว่าไปคุณก็เพิ่มโฟลเดอร์เข้าไป อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สะดวกสบายมากขึ้นเนาะยังไงอันนี้เป็น S Note เท่านั้นเองนะคะแบบว่าแค่ลองเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูกันนิดนึงว่าเขาสามารถช่วยงานคุณได้อย่างไรบ้างนั่นเองอ่ะมาดูอย่างอื่นกันต่อว่าความเจ๋งของเขานั้นคืออะไร Wireless DeX นั่นเองนะคะ อันนี้เรียกเสียงฮือฮากันไปทั่วเลยบางคนบอกว่าเอ๊ะมีคนทำแล้วนี่มีคนเคยทำแล้วนี่มาดูกันว่าเขาเจ๋งกว่ายังไงบ้างนะคะ Wireless DeX ตัวนี้นะคะก็คือการทำให้มันกลายเป็น PC Mode โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้สายอีกต่อไปนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะทำหัวข้อแยกออกไปให้ต่างหากอีกทีหนึ่งเลยว่าความเสถียรเป็นอย่างไรแบบไหนนะคะ ปกติเนี่ยเราจะเชื่อมต่อด้วยสาย HDMI ใช่ไหมคะก็คือ Type C to HDMI แต่ว่า Wireless DeX ตัวนี้เนี่ยเพียงแค่ตัวของทีวีเนี่ยรองรับตัวของ Miracast นะคะก็สามารถใช้งานเจ้าตัวของ Wireless DeX ได้แล้วนั่นเองนะจ๊ะ แล้วเขาบอกว่าความเสถียรของตัวนี้เนี่ยมันจะเยอะเพราะว่าเขาเลือกใช้ Wi-Fi 6 ในการเชื่อมต่อนั่นเอง Wi-Fi Generation ใหม่ทำให้ค่า latency เนี่ยมันน้อยมาก แล้วก็เสถียรมากนะ อันนี้คือตามสเปคเขาบอกมาแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราไปเปิด DeX เนี่ยในคอมพิวเตอร์ เพื่อจะให้เราเนี่ยสามารถใช้ แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยบนคอมพิวเตอร์ได้เลย โดยที่คอมพิวเตอร์เนี่ยก็ไม่ต้องไปลงแอปอีกนะคะ ก็คือเหมือนไปเปิดแอปมือถือของเราเนี่ยบนคอมเลย ซึ่งสามารถเปิดได้สูงสุดพร้อมกันเนี่ยที่ 6 แอปพลิเคชัน คืออันนี้คือเจ๋งสุดๆไปเลยนะทำให้มันกลายเป็นเหมือนกับ นี่แหละที่เขาบอกว่าเป็นเหมือน Pocket PC ได้เลยอะเพราะมันเหมือนกับเหมือนแบก PC ไปเครื่องเดียวอะนะ ขอแค่มีแบตก็พอเนี่ยเขาสามารถ present งานได้ สามารถเล่นเกมอะไรได้คือแบบโอ้โหคือมันสุดยอดมากๆจริงเรื่องของการทำงานต่างๆนะอ่ะมาพูดถึงฟีเจอร์ไปเยอะแล้วเนาะเรามาดูกันว่าตัวกล้องเขาเนี่ยมีอะไรให้เราเนี่ยเล่นกันบ้างเนาะคราวนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวกล้องเขามีอะไรให้เรานั้นเล่นกันบ้างนะคะสำหรับตัวกล้องของเราเนี่ยก็จะมี Ultra Wide ตรงนี้นะคะ แล้วก็โหมดปกติแล้วก็โหมดแบบซูมนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาจะปรับให้ซูมได้อยู่ที่ 50 เท่านะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะสามารถ ซูมได้ที่ 100 เท่าใช่ไหมคะแล้วโดยมองว่าเราไม่จำเป็นต้องซูม 100 เท่าเลย เพราะว่า มันไม่ได้ใช้อะไรขนาดนั้น ก็เลยมองว่าโอเคเหมือนกัน แล้วก็การซูมนะคะยังเลือกใช้ประมาณนี้อยู่นะคะ แล้วก็มีตัวค่า default มาให้เราใช้งานเวลาเราจะกลับไปกลับมาง่ายๆนะคะ มาดูหมวดของวิดีโอบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมี Super Steady อันนี้แน่นอนมีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มาถึงตัวการปรับตั้งค่าบ้างกล้องหน้า โอ้โห กล้องหน้าตัวนี้ความละเอียด 10 ล้านพิกเซลนะคะ แต่ว่ากล้องหน้าสามารถอัดวิดีโอได้ระดับ 4K 60 เฟรมเลย เออ นะ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ แล้วก็ตัว 8K ซึ่งมันก็จะดูเยอะไปนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ 24 เฟรมนะคะ ก็ยังถือว่าพอใช้งานได้อยู่ในระดับที่ปกติเลยทีเดียว แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีค่าความละเอียดเยอะมาก บางคนอาจจะสงสัยว่าเขาใส่ 24 เฟรมมาทำไมถ้าใครไม่เข้าใจเรื่องของหนังหรืออะไรเงี้ย ลองดูนะคะ ลองไปปรับดูเขาจะใช้ประมาณ 24 เฟรมกันในการทำภาพยนตร์แบบแอคชั่นหรืออะไรแบบนี้ ซึ่งมันทำให้เราสนุกสนานมากขึ้นแล้วก็ได้อารมณ์มากขึ้นนั่นเองในการทำวิดีโอที่เป็นการแอคชั่นคือจะสังเกตว่าหนังแอคชั่นจะไม่ค่อยทำ 60 เฟรม น่าจะไม่มีเลยด้วยซ้ำถ้าเกิดเราไปดูในโรงนะคะ น่าจะไม่มีเลย ลองดูกันเนาะ แล้วก็นี้เป็น 8K นั่นเองนะคะ ก็คือแบบ Cinematic 21:9 ก็เต็มจอกันไปเลย แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกสรรใช้งานกันนะคะ นอกจากนั้นนะตัวนี้ก็ยังมี Live Focus นะคะ มีวิดีโอ Live Focus มี Pro Video นะคะ Pro Video เนี่ยความเจ๋งของเขาก็คือว่าณดุจเนี่ยไปถามทางด้านซัมซุงมานะคะ เขาบอกว่ารอบนี้เนี่ยตัว Buds Live ค่ะไอตัวหูฟังที่เหมือนถั่วลิสงนะคะเขาสามารถที่จะทำตัวเองเป็นไมค์ลอยได้ใช่ไหมความเจ๋งของมันก็คือว่านี่ค่ะ มันจะมีเกจเสียงอยู่ LR เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวปิดให้เห็น LR ไหม นี่แหละค่ะ มันจะบอกว่าเสียง L ตอนนี้เท่าไหร่ เสียง R ตัวนี้เท่าไหร่ ถ้าเราใช้ตัว Buds Live เป็นไมค์เนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยไมโครโฟนข้างซ้ายกับข้างขวาเนี่ยดังหรือเปล่า โอ้โห เป็นไง เด็ด เด็ดไปเลยนะ อยากจะบอกว่าเด็ดไปเลยทีเดียวก็ว่าได้นะจ๊ะ โอเค อันนี้เอาสักอัตราส่วนธรรมดาก็แล้วกันนะคะ White balance นะคะ คือมันไม่จำเป็นต้องปรับอะไรที่มันเวอร์เกินแบบ เอาจริงนะดูถามจริง ISO แบบ100,000เนี่ยได้ใช้หรือเปล่า ถามจริงๆ อันนี้ถามจริงเลย เราอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้นะคะ เพราะว่า มันอาจจะแบบว่าเยอะเกินไป แต่ก็แล้วแต่บางคนบางคนอาจจะเป็นดันสูงๆ เพื่อเล่นภาพนิ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องบอกว่าแล้วแต่มุมมองเนาะ แต่ดูมองว่า Samsung เขาเป็นมือถือที่ทำออกมาแล้วก็ได้ใช้งานแบบค่อนข้างหลากหลาย ตอบรับไลฟ์สไตล์เป็นอย่างดีเลยนะ ตัวนี้นะคะไมโครโฟนตัวนี้เลือกได้ด้วยว่าจะเอาไมค์แบบไหนนะคะ แบบด้านหน้าอย่างเดียว เสียงมาจากด้านหน้าอย่างเดียว เสียงมาจากด้านหลังอย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือจะต่อแบบ USB ก็มีให้นะคะ แล้วก็ต่อแบบบลูทูธก็มีเหมือนกัน คือเจ๋งไหมถ้าไม่กำหนดก็คือรับหมด โอ้โห ละเอียดยิบนะคะ งานวิดีโอรอบนี้เนี่ยตัว Pro Video นี่น่าจะเป็นไฮไลท์ที่เด่นมากๆเลยนะคะ single take มาอันนี้ก็ไม่ตื่นเต้นแล้วเนาะโอเคโอ้นี่พูดกันยาวๆ แต่แบบมันเยอะอะมันเจ๋งมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม โอเคไหมด้านบนนะคะตัวนี้ก็จะมีตัวของ Dolby Atmos นะคะรองรับเรื่องเสียงบันทึกหน้าจอได้ การแชร์ใกล้เคียงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นการแชร์แบบใหม่ที่ทาง Samsung เนี่ยเพิ่งทำขึ้นมาก็คือจะเข้าถึงอุปกรณ์ของ Samsung ด้วยกันเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆได้นะคะ แล้วมันจะเร็วมากนะคะเขาบอกว่ามันจะเร็วมากก็คงคล้ายๆกับพวก AirDrop เนาะคล้ายๆพวกที่หลายๆแบรนด์ก็ทำกันนะคะก็น่าจะเป็นการส่งแบบที่มันเร็วแต่มาดูว่าเร็วขนาดไหนนี่ต้องมาลองอีกทีหนึ่งเนาะนะดูก็ยังไม่ลอง เท่าไหร่เลย โอเค โดยรวมก็จะอยู่ประมาณนี้นั่นเองนะคะสำหรับพรีวิวตัวของ Galaxy Note 20 Ultra 5G บอกได้เลยว่าสายทำงานนะคะ ยิ้มแฉ่งได้เลยนะคะ สายทำงานน่าจะชอบเลย คุณจะไป present งาน คุณหยิบมือถือไปเครื่องเดียว คุณจบ จบจริงๆ เอาไปใช้ได้เลย ไม่ต้องแบบเอ้ยฉันเอานั่นไปไว้ในแฟลชไดรฟ์อันไหน ฉันเอานี่ไปไว้ในแฟลชไดรฟ์อันไหนไม่ต้องคิดแล้วนะคะ คือตัวนี้เนี่ยเขาทำได้หมดเลยในตัวเดียวกันนะคะ แก้ไขเอกสารตัดต่อวิดีโอ เอาไป present เอาไปเสียบออกมาเป็นคอม เชื่อมต่อกันแบบไร้รอยต่อเลย อยากเอานี้เข้าคอมเสียบปุ๊บเข้าเสร็จปุ๊บใช้งานได้เลย ถ่ายรูปจากตรงนี้ปุ๊บขึ้นบนคอม ย้ายงานจากในคอมปุ๊บขึ้นบนนี้ทุกอย่างมันดีมากๆเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมเจ๋งจริงๆส่วนตัว Xbox Pass ตัวนี้เนี่ยดุดยังไม่เห็นนะคะ ยังไงเดี๋ยวถ้ามันใช้งานได้ในประเทศเราหรืออะไรเดี๋ยวนะดุดจะบอกอีกหนึ่งก็แล้วกันเนาะใครรอรีวิวเต็มก็รอนิดนึงก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ดุดก็ลำลาไปแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยเจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย